กรมอุตุนิยมวิทยาการคาดหมายลักษณะอากาศช่วงฤดูหนาวของประเทศไทย ประมาณปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฤดูหนาวของประเทศไทยปีนี้คาดว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนจะเริ่มประมาณปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะช้ากว่าค่าเฉลี่ยปกติประมาณ สอง สัปดาห์และจะสิ้นสุดประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยบริเวณประเทศไทยตอนบนประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ซึ่งจะสูงกว่าค่าปกติประมาณ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ค่าปกติ สิบเก้าจุดเก้า องศาเซลเซียส วงเล็บปิด และจะมีอากาศหนาวเย็นน้อยกว่าปีที่ผ่านมา อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยปีที่ผ่านมา ยี่สิบจุดแปด องศาเซลเซียส วงเล็บปิด สำหรับอุณหภูมิต่ำที่สุดประมาณ เก้าถึงสิบ องศาเซลเซียส ส่วนมากจะอยู่ตอนบนของทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนอุณหภูมิต่ำที่สุดบริเวณ กรุงเทพมหานคร สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียส และปริมณฑล สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส ช่วงเวลาที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุด ประมาณต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับยอดดอยและยอดภูรวมทั้งเทือกเขาจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง ส่วนภาคใต้จะมีอากาศเย็นบางแห่งในบางช่วงส่วนมากตอนบนของภาคแต่ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไป โดยเฉพาะทางฝั่งตะวันออกในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากในบางแห่ง ซึ่งจะท่าให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากรวมทั้งน้ำล้นตลิ่งได้ในหลายพื้นที่สำหรับคลื่นลมในทะเลอ่าวไทยจะมีกำลังแรง เป็นระยะระยะในบางช่วงมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร เดือนพฤศจิกายนและธันวาคมอาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ หรือเคลื่อนผ่านอ่าวไทยและภาคใต้ซึ่งจะท่าให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกชุกหนาแน่น รวมทั้งคลื่นลมจะมีกำลังแรงและอาจมีคลื่น พายุซัดฝั่งความสูงของคลื่น สามถึงสี่ เมตร ลักษณะอากาศทั่วไป ประเทศไทยตอนบน ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก ประมาณปลายเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นเกือบทั่วไปกับมีอากาศหนาวบางแห่งในบางวันทางตอนบนของภาคคอควายส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นบางแห่งทางตอนบนของภาค โดยจะมีฝนร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ และอาจลมกระโชกแรงบางแห่งในบางวัน เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นระยะระยะโดยจะมีกำลังอ่อนถึงปานกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดปกคลุมประเทศไทย จากนั้นจนถึงปลายเดือนมกราคมจะมีอากาศหนาวเย็นมากขึ้น โดยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศหนาวเย็นเกือบทั่วไป สำหรับบริเวณยอดดอยยอดภู รวมทั้งเทือกเขาจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้ในบางช่วง ส่วนบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นเกือบทั่วไป กับมีอากาศหนาวบางแห่งในบางช่วง ส่วนมากทางตอนบนของภาค ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง จากประเทศจีนยังคงแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทย โดยจะมีกำลังแรงเป็นระยะระยะและต่อเนื่องประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมประเทศไทย และกำลังแรงเป็นระยะระยะส่วนในระยะต้นและกลางเดือนกุมภาพันธ์ลักษณะอากาศอากาศจะแปรปรวน โดยอากาศจะเริ่มอุ่นขึ้นและมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ในตอนกลางวัน กับมีหมอกหนาในหลายพื้นที่ แต่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังอ่อนลง ภาคใต้ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนมกราคม มีฝนตกชุกหนาแน่นเกือบทั่วไป โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ลบแปดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากในบางแห่ง ซึ่งจะก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งในบางแห่งสำหรับคลื่นลมทะเลอ่าวไทยจะมีกำลังแรงเป็นระยะระยะ ในบางช่วงจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร ส่วนทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ โดยจะมีกำลังแรงเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ประกอบกับในบางช่วงจะมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ นอกจากนี้ในบางช่วงมักจะมีมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหรือพายุหมุนเขตร้อน เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้หรือเคลื่อนผ่านภาคใต้ จากนั้นจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ฝนจะลดลง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีอาลังอ่อนลง และจะเริ่มเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกหรือลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมแทน รายละเอียดตามภาคต่างๆ ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน จะมีอากาศเย็นเกือบทั่วไปกับมีอากาศหนาวบางแห่งใน บางวันทางตอนบนของภาคและมีหมอกในตอนเช้าโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ และอาจมีลมกระโชกแรงบางแห่งในบางวันสำหรับช่วงเดือนธันวาคมปลายเดือนมกราคม อากาศจะหนาวเย็นมากขึ้น โดยมีอากาศหนาวเย็นเกือบทั่วไปสำหรับบริเวณยอดดอยยอดภูรวมทั้งเทือกเขาจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และเกิดน้ำค้างแข็งขึ้นได้ ในบางช่วงส่วนช่วงต้นและกลางเดือนกุมภาพันธ์ลักษณะอากาศจะแปรปรวนโดยอากาศจะเริ่มอุ่นขึ้นและมีฝน บางแห่งในบางวันกับมีหมอกหนาในหลายพื้นที่โดยยังคงมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า และจะมีอากาศร้อน หลายพื้นที่ในตอนกลางวัน ภาคกลางและภาคตะวันออก ช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน จะมีอากาศเย็นบางแห่งในบางวันทางตอนบนของภาค กับมีหมอกในตอนเช้าโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่และอาจลมกระโชกแรงบางแห่งในบางวันสำหรับช่วงเดือนธันวาคมปลายเดือนมกราคม จะมีอากาศเย็นเกือบทั่วไป และมีอากาศหนาวหลายพื้นที่ในบางช่วงโดยเฉพาะตอนบนของภาคและบริเวณเทือกเขากับจะมีหมอกหนาหลายพื้นที่ในบางช่วงส่วนช่วงต้นและกลางเดือนกุมภาพันธ์ลักษณะอากาศจะแปรปรวนโดยอากาศจะเริ่มอุ่นขึ้นและมีฝนบางแห่งในบางวันโดยมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ในตอนกลางวันกับมีหมอกหนาหลายพื้นที่แต่สำหรับทางตอนบนของภาคและบริเวณเทือกเขายังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนมกราคมจะมีฝนตกชุกหนาแน่นเกือบทั่วไปโดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากในบางแห่งซึ่งจะก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งได้ในบางแห่งสำหรับคลื่นลมจะมีกำลังแรงจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรในบางช่วงตั้งแต่กลางเดือนมกราคมถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ฝนจะลดลงเว้นแต่ทางตอนล่างของภาคยังคงมีฝนร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่กับมีฝนหนักบางแห่งในบางวันภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งทะเลอันดามันในช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีฝนหนักบางแห่งสำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ปริมาณและการกระจายของฝนจะลดลงโดยมีฝนร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนจะมีอากาศเย็นในบางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่สำหรับช่วงเดือนธันวาคมปลายเดือนมกราคมจะมีอากาศเย็นเกือบทั่วไปกับจะมีหมอกหนาในบางช่วงส่วนช่วงต้นและกลางเดือนกุมภาพันธ์ลักษณะอากาศจะแปรปรวนอากาศจะอุ่นขึ้นและมีฝนในบางวันโดยจะมีอากาศเย็นในบางวันกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันข้อควรระวัง หนึ่ง ในช่วงปลายเดือนตุลาคมบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องประกอบกับจะมีน้ำเหนือไหลบ่าลงมาและในบางช่วงจะมีน้ำทะเลหนุนสูงซึ่งส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่งได้ในบางพื้นที่ สอง ในเดือนธันวาคมและมกราคมบริเวณยอดดอยและยอดภูมักจะเกิดน้ำค้างแข็งขึ้นได้กับจะมีหมอกหนาเกิดขึ้นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงควรระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุจากการใช้ยวดยานพาหนะไว้ด้วย สาม ในช่วงเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์อาจมีคลื่นกระแสลมตะวันตกเคลื่อนตัวจากประเทศเมียนมาผ่านประเทศไทยตอนบนซึ่งจะทำให้ช่วงดังกล่าวเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจมีลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่หมายเหตุเกณฑ์อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงฤดูหนาวอากาศเย็นหมายถึง สิบห หกจุดศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียส อากาศหนาว แปดจุดศูนย์ ถึง สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียส อากาศหนาวจัดต่ำกว่า แปดจุดศูนย์ องศาเซลเซียส การคาดหมายนี้เป็นการคาดหมายระยะนาน โดยใช้วิธีทางสถิติและวิเคราะห์จากแบบจ่าลองภูมิอากาศ การคาดหมายนี้จะมีการปรับปรุงในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบถามข่าวพยากรณ์อากาศรายเดือน รายฤดูได้ที่โทร ศูนย์ สอง สาม เก้า แปด เก้า เก้า สอง เก้า โทร โทรสาร ศูนย์ สอง สาม แปด สาม แปด แปด สอง เจ็ด ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศรายเดือน รายฤดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไคลเมท ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช